บ้านสิบหกมีโรงเรียน โรงเรียนรับครูและนักเรียนนอนโรงเรียน มาสมาครับ ครูฟ้า นู่นไงครูฟ้า ก็ปีปลาร้าเรียนด้วยได้ไหมแบนแล้วยะครับ แบนแล้วคืออะไร เขาโดนแบนเหรอคนนั้น อ้าวเฮ้ยครูฟ้า <laughs> เรียนได้ปะเนี่ย แบนแล้วนะครับ บอกคนที่เตะผมด้วย บอกครูฟ้าเนี่ยให้รับผมเข้าไปเรียน ชื่อพลอยตอน มีความลับซ่อนอยู่ในใจเธอนะ คืออะไรวะ เราไม่มีบ้านนะ เราไม่ได้มีครัวเราเป็นคนเล่ร่อน แรงเวอร์เล่ร่อนเลยเหรอครับ ก็ไม่มีใครสร้างบ้านเลย เราไม่ใช่คนเล่ร่อนนะ เราเป็นแค่คนที่เขาไม่สนใจ เจ็บจี๊ด ไอเขาเฮ็ดอีหยังวะ มันเจ็บตรงไหน เดี๋ยวพาไปหาหมอ Hi I'm Chunky wanna play เจ็บตรงหัวใจ เขาไม่รักถึงต้องเจ็บเลย ตุ๊กตาชักกี้ ตุ๊กตาชักกี้ พูดแบบไม่สนใจตุ๊กตาเลย โอ้นี่เหรอ ตุ๊กตาชักกี้ มองเดี๋ยวนะ นี่ ตุ๊กตามันน่ากลัว แล้วไงต่อครับ ตุ๊กตาชักกี้ ถูกไหม ตุ๊กตาสกีบิดี้ตืดๆ
กะปิปลาร้า
ว่าจังได
แต่ฮักแท้
แล้วฮักบอ
จุดจุดจุด ฮักอยู่
อู้ใครขยับเป็นกะ บ้านยมทูต เป็นไงวะ เข้าไปแล้วผมจะตายหรือเปล่า <laughs> แต่มันมีคนเข้าไปแล้วดิ อ้าว วางเตียงยังไงเนี่ย หรือว่าต้องตัวใหญ่ ปึ๊บ คันแน่ แก๊งห้าสิบหก แก๊งลักพาตัวเด็ก นี่มันอะไรกัน นี่เหรอลักพาตัวเด็ก เฮ้ย นี่เหรอจับมาขัง ไปละ เดี๋ยวมันจับเรา เฮ้ย เอา <laughs> มันไม่จับเรา มันแบนเรา เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอะร้านอาหารแบบโอเพนแบบกลางแจ้ง ร้านอาหารตามสั่งเจ๊แตงไก่จ้า มีกะเพราเป็ดไหมครับ ยังไม่เปิดจ้ารอแป๊บ ได้ครับ ผมรอได้ทั้งชีวิต
เจ๊เจ๊
เอาเจ๊หายไปแล้ว ผมอุตส่าห์รอได้ทั้งชีวิต แต่เจ๊เขายังไปก่อนอะใครขยับเป็นตืดๆ <laughs> ช่วงนี้มันฮิต ใครเป็นคนริเริ่มคิดคำนี้ ก็รู้ๆอยู่ว่าเป็นคำว่าอะไร ขายไอติมยี่สิบบาทจ้า คนขายไปไหนเนี่ย หยิบ อันนั้นก็ไอติม ไอติมแท่งละยี่สิบบาทค่ะ <laughs> ขายเป็นโคนไม่ใช่เหรอ เป็นแท่งหรือโคนครับ ไม่ตอบ Brookhaven นี่เริ่มจะไม่มีใครคุยด้วยแล้ว
หมา
<laughs> แมวไม่ใช่เหรอวะ ช้าง โอเค แต่ละคนสุดยอดมาก
ตัวอะไรนี่
พ่อของคุณไงครับ
พ่อขา
ขาข้างไหน สวัสดีเล่นอะไรกันอยู่ เล่นตบเป๊ปตืดๆดออยู่ ไปเป็นคนจนดีกว่า เปะตืดๆอยู่ เดมา อยากพ่อแม่ลูก คนนี้กลับร่างไปเป็นแมวแล้ว เอาเปลี่ยนอีกละ
ตัวอะไรนี่
ก็ปีปลาร้าไง
ปลาร้าว่าวแล้วกินได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย
ตัวอะไรวะ ถือมีดด้วย อะไร
จำไม่ได้แล้วไง
เออ ลูกเจี๊ยบถือมีด ใครจะลืมน้องสุดที่รัก เฮ้ย น้องสุดที่รักเราทำอะไร กระโดดตืบ เดี๋ยวมีดเฉียดคอเลย
ไอ้ลูกเจี๊ยบตัวนี้มันโหด
ตอนนี้มันมีตำรวจตามผมว่ะ
มีอะไรครับคุณตำรวจ
คุณเป็นโลตำรวจแต่ว่าคุณแต่งตัวอะไรเนี่ย ไม่ตอบ
แฟน
เล่นไงอ่ะ เล่นไม่เป็น ทำไมคนนี้เปลี่ยนโลรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย คนนี้เปลี่ยนโลได้รัวๆเลยเหรอ และมีเสียงหัวเราะด้วย เอา หาย ตรงนี้ทำอะไรกันวะน่ะ
มีใครวิ่งเร็วกว่าข้ามุ้ยความชรามันบังตา
ฮ่าฮ่า
เลี้ยงผมที
เฮ้ย เอามาเลี้ยงจริงว่ะ ไปแล้วนะ ผมกำลังจะมีเจ้าของ ชื่อว่าเบล พาผมเข้าไปเลย อ้าว พาผมเข้าไป เออ มาปล่อยไว้ตรงเนี้ย ตอนแรกนึกว่าจะเอาเข้าไปเผาอะ นอนตรงนี้นะ ตกแต่งได้เลย ตกแต่งได้แค่นิดเดียวนะ
ครับแม่
ตกแต่งได้แค่นิดเดียวก็คือในวงไอ้นี้หกเหลี่ยมตรงนี้ พวกเราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ เรียกให้ถูกด้วย <laughs> เรียกให้ถูกด้วยคือยังไงอะ เอาเป็นว่าผมตกแต่งไงดี แต่งได้แค่นิดเดียว ผมต้องอยู่กับธรรมชาติ อันนี้ปรับสีได้อะโอเคฮะ อ๋อ ปรับสีได้อ้าวแล้วเราเลือกสีไหนก็ได้ดิ เฮ้ย เขามาดูผมตกแต่งว่ะ แต่ผมพื้นที่จำกัด ผมปลูกแต่ดอกไม้ เป็นไง ผมแต่งสวยป่ะ ไปเที่ยวกันเถิดน้องบีมน้องครับ อ่ะ น่าจะคาปิบาระ ตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี
ชื่อกะปิ
โอเค แล้วเขาบอกว่าอะไรไปเที่ยวอ่ะป่ะ จะอุ้มผมไปเที่ยวไหนก็ไป กล่อง <laughs> คืออะไรวะ ใครอยู่ข้างใน เฮ้ย นี่ไง ผมเห็นตัวจริงคุณ มาขึ้นรถเร็ว ตอนนี้ผมจะไปเที่ยว เอ่อ เขาพาไปไหนเนี่ย รถนี่ก็ โอ้โห รถเฟี้ยวเหลือเกิน ติดไฟ อ๋อ เที่ยวเนี่ยเหรอ ถอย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 ไปไหน เอา เที่ยวไหนครับ เย้ เขาพามาซักผ้า <laughs> นี่เอาที่เที่ยวของคุณ เอาเอาไม่ใช่
มาซักผ้าเหรอครับ
มาผิดที่ค่ะ <laughs> นี่ไอติมกะปิปลาร้ากินไอติมได้เปล่าวะ ปล่อยน้องลงให้น้องเลือกไว้กินอะไร เลือกได้เลยอ่ะ ช็อกโกแลต อันนี้มันนั่งได้กี่คนเนี่ย นี่ผมนั่งนี้ เดี๋ยวให้บีมอุ้มนะน้องกะปิ
ไม่เป็นไรครับผมนั่งชิวๆ
อ้าวถึงบ้านแล้วเหรออุ้ยแล้วบ้านเรามีสระตรงนี้ด้วยอ่ะทำไมไม่มาปล่อยผมไว้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ที่กว้างกะปิไปเล่นน้ำกับบีมเร็ว
ได้ครับ
<laughs> เขาบอกอะไรเราก็ต้องทำ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปนอนแล้วอย่าลืมอาบน้ำด้วยนะ ถ้าเล่นน้ำเสร็จอ่ะ
ครับแม่
มาเล่นดิบีม เขาบอกให้เราเล่นน้ำอ่ะ
บีมาเล่นน้ำดิ
อ๋อเปลี่ยนชุดอยู่ เฮ้ย roleplay สมจริง แต่บีมนี่ไม่เห็นเขาพูดเลยน่ะ ไม่เห็นเขาพิมพ์เลย เขาเป็นคนเอ่อพูดน้อย
เหนื่อยละ
นี่ที่นอนผมกะปิรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาข้าวให้กิน เฮ้ย มาแล้วว่ะข้าว
ว้าวแซ่บแซ่บ
เอาพิมพ์ไม่ได้
แซ่บแซ่บ
มึงรีบมากินไก่ทอดเร็วอ๋อเขาเป็นพี่น้องกันนะ เขาเลยพูดกันแบบสนิทเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยแล้วนะกะปิ
ปล่อยไหนอ่ะ
เลี้ยงไม่ไหวแล้วกินเยอะเกิน
กินแค่ถาดเดียวเอง
อยากไปไหนล่ะเดี๋ยวพาไปปล่อย
ปล่อยนี่แหละ
เดี๋ยวพาไปหาเจ้าของใหม่
มา
ลบของออกให้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวอะไรวะ คุณเลี้ยงผมอยู่ดีๆจะเอาไปปล่อย รอเล่น <laughs> โอ้เลี้ยงผมอยู่ดีๆจะเอาไปปล่อย งั้นก็อยู่ให้มันดีๆแล้วกันเฮ้ยแต่เขาเหมือนแอบดุๆนะ ผมว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนดุ
ดีแน่นอนฮะแม่
ๆอยากทำอะไรก็ทำอย่าปล้นบ้านนะเดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอก
ปล้นทำไมผมไม่ใช่โจร
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยแกเป็นใคร
มันจะมาขโมยเซฟเจ้าดำ เฮ้ยจัดการมัน
แม่มีคนเข้าบ้าน
เอาโดนแบนแล้วใช่ไหมวะเอ้ยหรือมันวาร์ปวะ เอ๊บ <laughs> อุ้มผมดีอุ้มผมไปไหน <laughs> อุ้มผมไปปล่อย ไปนะอย่าปล่อยผม เฮ้ย อย่าปล่อยผม
ปล่อยผมทำไม
แล้วไม่จะปล่อยตรงเหวด้วยนะโอ้โหจิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย
ทำไมต้องทำกับผมแบบนี้
ถืออีกละ เฮ้ย มันจะปล่อยอีก มันถืออีกแล้วอ่ะดูดิพากลับบ้านที เฮ้ย หาเจ้าของใหม่
เลี้ยงผมทีเจ้าของเก่าเขาทิ้งผมแล้ว
ตาเล็กใครอ่ะ เฮ้ยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลาก <laughs> โดนไอ้กล่องนี้ลากอยู่ๆกูก็โดนแกล้งโดนไอ้กล่องนี้ไง ไงไปอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผม
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับกะปิปลาร้าด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ทิ้งผมทำไม